โดนแฟนนอกใจจะต้องทำยังไงนะ LadyJu อยากจะแนะนำแบบนี้นะ วันนี้ค่ะ ถ้าคุณโดนแฟนนอกใจ คุณจะต้องมากลับมาถามตัวเองค่ะ ตัวคุณชีวิตคุณต้องการอะไร วันนี้ค่ะ ถ้าคุณต้องการที่จะยังมีเขาอยู่ในชีวิต คุณก็จะต้องมาคิดพิจารณาปรับปรุงตัวเองว่าเราควรจะทำยังไง ให้แฟนเนี่ยไม่นอกใจเรา เรามีความบกพร่องตรงไหน แต่ไม่ใช่ว่าให้ไปโทษตัวเองนะคะ อะไรที่เราจะพัฒนาได้เพื่อจะให้เขาอะค่ะ กลับมาอยู่กับเรา หรือมารักเราคนเดียว หรือข้อที่สองค่ะ นั่นก็คือคุณตัดสินใจว่าโอเค ฉันไม่ไหวนะ ฉันรับไม่ได้กับการที่แฟนของฉันนอกใจ ฉันรักผู้ชายรักเดียวใจเดียว แล้วมันเป็นอะไรที่ เอ่อแก้ปัญหาไม่ได้สักทีนะคะ อันเนี้ยคือคุณก็ตัดสินใจเด็ดขาดเลยว่าถ้าชีวิตนี้อ่ะคุณไม่ต้องการคนที่มานอกใจคุณ แล้วก็มันซ้ำๆซากๆมันเป็นปัญหาที่ที่มันไม่จบอะค่ะ คุณก็ตัดใจไปเลย มันเป็นแค่สองช้อยค่ะหนึ่งคือคุณอะเลือกที่จะยังคบกับเขาอยู่ แล้วก็ปรับปรุงพัฒนาตัวเองนะคะ หรือข้อที่สองคือตัดสินใจเด็ดขาดเลยว่าโอเคฉันพอแล้ว ฉันขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดี แค่นั้นค่ะ LadyJu ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ขอให้ทุกคนนะคะ เจอกับสิ่งที่ดีแล้วก็รักทุกคนนะคะ